ประสานอิงคนันท์เจ้าของเพจมนุษย์ต่างวัย ระดมไอเดียกลุ่มเพื่อนจากหลายวงการ ช่วยสังคมสร้างพลังแห่งการคิดบวก ที่เริ่มจากคำว่าเพื่อน ภายใต้การสนับสนุนของสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส ร่วมกับ เอ ไอ เอส กลุ่มคนตัวดี และภาคีอีกหลายภาคส่วน เปิดช่องรายการเพื่อนกันวันติดโควิด เพื่อให้เป็นพื้นที่ส่งต่อข้อมูลสุขภาพ วิธีดูแลตัวเองและเยียวยาจิตใจ ให้กลุ่มผู้ป่วยโควิด และคนใกล้ชิด ที่ต้องรักษาตัวแบบ home หรือ Community Isolation ได้มีที่พึ่งทั้งร่างกายและจิตใจ ไม่รู้สึกโดดเดี่ยวหรือถูกทอดทิ้ง ซึ่งจะมีทั้งผู้ที่เคยติดโควิด จิตแพทย์ และศิลปิน มาร่วมพูดคุยและแชร์ประสบการณ์ ติดตามรายการได้ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา สิบห้านาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ผ่านช่องทาง Facebook YouTube เพื่อนกันวันติดโควิด และ เอ ไอ เอส Play